กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวดีๆจากอาจารย์ก่อนดีกว่าว่าการสวดมนต์ข้ามปีดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ กับตำราความเชื่อกับพระจิตนะฮะก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับในการสวดมนต์ข้ามปีถือว่าเป็นพุทธานุสตินะครับให้ระลึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้าคุณแห่งพระธรรมแล้วก็คุณแห่งพระอริยสงฆ์และก็พระสงฆ์ด้วยเพื่อน้อมนำหลักคำสอนมาปฏิบัตินอกนั้นยังช่วยให้จิตใจสงบยังเป็นที่พึ่งทางใจรวมทั้งให้เกิดพลังความสามัคคีเกิดขึ้นกับบุคคลที่ได้รับพลังในการสวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นความสิริมงคลอย่างยิ่งและถ้าการสวดมนต์ข้ามปีนั้นยังช่วยโรคเครียดเปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์ต้อง รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังพระคาถามนตราต่างๆคือการป้อนข้อมูลไว้นะป้องกันสิ่งต่างที่เป็นอัปมงคลลางร้ายสิ่งไม่ดีด้วยความเชื่อนะครับและบทที่ผมจะแนะนำก็คือบทพาหุงนั่นเองจะช่วยปกปักรักษาป้องกันอันตรายนะและก็บท นะและก็บทนะพระคาถาดีๆที่ท่านสามารถที่จะดูตามตำราหรือว่าสื่อทีวีต่างๆนะเป็นการขอบารมีมาปกปักรักษาช่วยให้ร่างกายนะสงบสุขจิตใจดีรวยเงินลาภล้นพ้นภัยในรอบปีนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีหน้าด้วยครับ
อืม ค่ะ อืมเอาล่ะนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของตำราความเชื่อโบราณนี่เองนะคะแต่ว่าวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อเชื่อว่าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อยากจะได้รับพรนะคะจากครูหัตถาแน่นอนนะจะได้เริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่กันด้วยรอยยิ้มแล้วก็สิ่งดีๆนี่เองค่ะ
ครับ ครับผมในนามของครอบครัว Miracle Channel นะครับในนามของประธานมูลนิธิหัตถาธรรมซึ่งน้อมนำพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยบารมีแห่งพระพุทธปาฏิหาริย์นั้นขอบารมีพระองค์ท่านศรีคุรุเทพเทวดาทั้งหลายที่ผมได้นับถือหรือผู้ชมทางบ้านได้กราบไหว้สักการะขอพรในช่วงต้นปีใหม่นี้ให้เดชเดชะบารมีพระองค์ท่านทุกๆพระนามทุกภาคทุกพระนามเนี่ยจงปกปักรักษาให้ผู้ชมทางรายการทางช่อง Miracle Channel นะรวมทั้งบุคคลที่คิดดีทำดีต่อประเทศชาติพระศาสนาและก็สถาบันพระมหากษัตริย์ให้ท่านคิดดีทำดีตลอดไปรวมทั้งให้รวยเงินราบล้นพ้นภัยขอบารมีผู้บริหารจงประทานทุกชื่อทุกนามทุกลายเซ็นด้วยเทินครับ
สาธุนี่ค่ะรับพรกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมเองก็ยังสามารถติดตามชมรายการกันได้พรุ่งนี้อย่าเพิ่งไปเที่ยวกันเพลิน
ครับ ใช่ครับ ใช่
นะเปิดชมรายการด้วยกันนะคะ
ยังมีนะฮะรายการไม่ไปไหนนะครับ
ใช่ค่ะทุกวันพุธถึงวันศุกร์นะคะหกโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนี่เองนะส่วนใครที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของ Miracle Channel ก็เข้าไปกดถูกใจ
ครับ
เข้าไปคลิกไลค์กันได้นะคะที่ Facebook Fanpage นะคะ Miracle Channel ที วี นั่นเองนะคะเอาล่ะแล้วก็อย่าลืมนะกันใครจะไปร่วมพิธีร่วมกัน
ครับ
โทรเข้าไปหาทีมงานได้เลยนะคะวันนี้วันแล้วก็อาจารย์ลาไปก่อนแล้วสวัส
ครับ เดี๋ยวไปสวดมนต์กันก่อนครับนะครับป้าครับ
ดีสวัสดีค่ะ